ออก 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 ไก่ก็พอไก่พี่น้อง ออก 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 สวัสดีครับ ต้อนรับสู่แซบเสย official ครับ กลับมาพบมาพ้อกันคือเก่าครับ กับชั่วโมงนี้ทำแดกเองแล้ว อยู่ผมป๋าแจ็คคือเก่าครับ มื้อนี้เฮามีไข่เห็ดระโงก มีเห็ดระโงกครับ ส่วนหลายเป็นไข่เห็ดระโงกกับเห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งสองสามดอกนี่แหละ ไป มื้อนี้เฮา EP ง่ายๆ ครับ ลองข้าวแกง ข้าวแกงกันแล้วครับ ข้าวแกงเห็ดระโงกกันแล้ว ส่วนหลายก็เห็นแต่แกงเนาะ ข้าวแกงสูตรน้ำครับ แต่มื้อนี้ป๋าแจ็คนึ่งให้สุก นึ่งให้สุกแล้วก็เดี๋ยวป๋าแจ็คสิลองก้อย มื้อนี้เฮาก้อยเห็ดระโงกครับ ก้อยไข่เห็ดระโงกเลย ก้อยเห็ดระโงก มีเห็ดเผิ้งปนหน่อยนึง เอา ก่อนเริ่มลงมือครับพี่น้อง ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้ผมป๋าแจ็คแซบเสยกับแซบเสย official นำแน่ เฮาเตรียมเครื่องปรุงพร้อมแล้ว อุปกรณ์ง่ายๆ บ่มีหยังหลายเลยครับ เพราะว่าเห็ดเฮานึ่งสุกไว้แล้ว ฮางผักผักหอมเตรียมแล้ว มะนาวมีแล้ว ผงนัว พริก ข้าวคั่ว น้ำปลาแดกครับ นั่นคือเครื่องปรุงครับ มา ลงมือเฮ็ดนำกันแล้วก็ซิมนำกันเลยครับพี่น้องครับ มา ท่านผู้ชมครับ เบิ่งกันเดี๋ยวนี้เด้อ มื้อนี้เฮ็ด EP ง่ายๆ เลยครับ เห็ดระโงกยังเป็นไข่ เห็นบ่ครับ แล้วก็มีเห็ดเผิ้งพร้อมดอกนึง ทุกอย่างนึ่งสุกแล้วครับ นึ่งสุกคักหลายรอบแล้ว เอานัวๆ มื้อนี้เฮาลองก้อยเห็ดระโงกครับท่านผู้ชม น้ำปลาแดก น้ำปลาแดก น้ำปลาแดกจัดนัวๆ ไผมักนัวก็ใส่หลายๆ ครับ ล้นน้ำปลาแดก สิแซ่บบ่แซ่บก็ถ้าเบิ่ง พริกขั่ว โอ้ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ มีงานเข้า มีงานเข้า ว่าไงครับ อยู่บ้าน เหรอ กลับไปเบิ่งแล้วดิ เอา กลับไปเบิ่งกับเจ้าหั่นดิ เดี๋ยวขออันนี้ เออ กะส่งรูปให้ทีมงานเบิ่งแล้วครับ เขาโอเค กะเดี๋ยวมาคุยกันอยู่ร้านตอนแลง เออ ครับ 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 โอเคครับ เดี๋ยวมาคุยกันอยู่ร้านตอนแลง โอเคครับ ครับ นายฮ้อย นายฮ้อยตั้มโทรมา ท่านผู้ชมเอ้ย <laughs> เอาเป็นว่าพรุ่งนี้มีคอนเทนต์ร่วมกันกับทีมงานเมียจงครับ ฝากกดติดตามไว้นำนะ ลงมือกันต่อครับท่านผู้ชม โอ้ย กำลังว่าสิจัดถึงๆ เลย ข้าวคั่ว ครับนะ วันนี้เฮาก้อยเห็ดระโงก ก้อยเห็ดระโงก ถ้าแม่น EP หน้ายังพ้อป๋าแจ็คนะ แสดงว่ารอด ผงนัว ถ้าไผน้ำปลาแดกบ่ถึงกะใส่ปลาร้านำนะครับ แล้วก็ฮากผัก ผักหอมครับ แด่ลงไปเลย เริ่มคือแล้วครับท่านผู้ชมครับ หน้าตาดูดี ขาดบ่ได้เลยครับ เพิ่มเปรี้ยว เติมเปรี้ยวนิดนึง มะนาว ไผมักส้มก็ใส่หลายๆ เด้อ โอ้ย คือพี่น้องเอ้ย คือด้วยคักอยู่ ซิม ซิม ยังนัวบ่ถึง น้ำปลาร้าอีกหน่อย มื้อนี้เฮาเฮ็ดง่ายๆ แล้วก็ซิมกันในนี้เลยครับท่านผู้ชมเอ้ย ชูรสผงนัวลงมาหมด โอ้ย ปิ้นซะละ ปิ้นซะละ มา ลองซิมครับบาดนี้ ก้อยเห็ดระโงก มา เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมครับ มา มื้อนี้ลองซิมเทื่อแรกของป๋าแจ็คคือกันครับ ก้อยไข่เห็ดระโงกครับ ส่วนหลายเป็นไข่ครับ แล้วก็มีเห็ดเผิ้งอยู่ดอกนึง โอ้ย หลุดเห็ดเผาะมาอยู่ 2 เม็ด ก่อนเริ่มลงมือซิม ท่านผู้ชมขอคือเก่าครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ครับ แล้วก็ซอยกันเบิ่งเป็นกำลังใจให้แซบเสย Official นำแน่ ป๋า ซิม ซิม ซิมหน่วยใหญ่ๆ เลย ไข่เห็ดระโงก ไข่เห็ดระโงกแน่ๆ ถ้าถืกไข่เห็ดระงากเลยแสดงว่า EP หน้าบ่พ้อป๋าแจ็คนี่เสร็จ หวานรวยๆ มันลื่น ละลาย หวานล้วนๆ เห็ดเผิ้งนกยูงครับ อยากซิม อยากซิมเป็นการส่วนตัวเลย หวาน เท็กเจอร์ได้เคี้ยวกรุบๆ ดูดหัวนิ้ว คักท่านผู้ชมเอ้ย อัดเป็นไข่เลยไข่ บ่แม่นก้อยไข่นะ ก้อยเห็ดระโงก มีเห็ดเผิ้งปนมานำ มื้อนี้ซิม กินพอเป็นพิธีครับ พอดีของมันบ่หลาย แซ่บบ่ต่างกันกับแกงเลยครับ แค่ว่าถ้าแกงเนี่ยมันจะได้ซูดน้ำ มันจะได้ซดน้ำโคกๆ แต่นี่มันกับรสของเห็ดจะได้ชัดกว่า ฝูงบินต่ำกันหลาย มื้อนี้เอาเป็นว่ากินพอเป็นพิธีเด้อพี่น้องเด้อ คักแท้ จัดสามดอกซ้อน น้ำปลาแดกกะนัวกะเถิง ยังแซ่บคือเก่า บ่หมด บ่หมดครับ พอดีสิให้ไทเฮือนได้ซิมนำ ของมันมีน้อยนะท่านผู้ชม เอ้า ถือว่าผ่านครับ กะแซ่บคนละแบบกับแกง ถ้าแกงมันกะสิหอมผักอีตู่ ได้สูดน้ำฮ้อนๆ ครับ แต่ว่าอยากลองเฮ็ดแนวใหม่ลองเบิ่งนะครับ มาเฮ็ดลองก้อยกินเบิ่งเทื่อแรกก็ถือว่าผ่านอยู่ แซ่บ เฮ็ดกินได้ ถ้าพ้อเป็นไข่เป็นดอกลองมานึ่ง แต่พี่น้องต้องนึ่งก่อนนะครับ ล้างดีๆ แล้วก็นึ่ง นึ่งให้สุกนะครับ ปล่อยให้เย็นหรืออุ่นๆ นะครับ แล้วค่อยเอามาก้อยครับ มันก็จะได้รสชาติแซ่บๆ ไผมักนัวก็ใส่น้ำปลาแดกหลายๆ ไผมักเค็มก็ใส่น้ำปลาตื่มนำ แต่ป๋าแจ็คเอาแค่น้ำปลาแดกก็พอแล้ว เอ้า ก่อนจากกันไปครับพี่น้อง ยังลงคลิปอยู่ประจำครับ มื้ออื่นนี่ทีมงานเมียจ่มมีนัดทำคอนเทนต์ร่วมกันแล้วครับ สิเฮ็ดหยังกะกดติดตามไว้แล้วบ่พลาดแน่นอนครับ สำหรับ EP นี้ก็ขอบคุณหลายๆ ครับ กลับมาพบพ้อกัน EP หน้าครับ กดติดตามแล้วไปเจอทีมงานเมียจ่ม EP หน้าครับท่านผู้ชม ขอบคุณหลายๆ ครับ